เอาอุปกรณ์ผมไปนี่แหละ
นี่ครับ
อุปกรณ์ตัวนี้ตัวล็อกเนี่ย ใช้วิธีชงเครื่อง
วันนี้เรามาอินดี้กันที่
ตัวล็อกครับ
แววคอฟฟี่ครับนี่ จริงๆเขาชื่อเวลนะครับไม่ใช่แววเวลใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องเวลนี่ครับ อุปกรณ์ครบ ปลูกเองตากเองคั่วเองบดเองชงเอง แล้วก็กินเองไปด้วย
ล้างครับ ต้องไม่กินกาแฟแล้วไม่ดูแบบ
ผมก็ชอบดูไปเรื่อยครับชอบดูมันสนุกดีอะคือกาแฟมันมี story ของมันนะมันแบบ
ไม่กินไง
มันมีเรื่องราวแบบมันกินแล้วมัน
ดีนะ ชอบ
นี่
ไว้นะ
ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
เดอร์ตี้ของเวย์อ่ะเดี๋ยวก็รู้กินได้หรอก
Dirty Coffee
ไม่มาดูวิธีดิ
นี่แล้วก็อ๋อดูวิธีทำครับ Dirty
ตัวนี้ปกติเราจะใช้เครื่อง machine นะครับแต่ว่าเราใช้เครื่องล็อก
เป็นเครื่องร็อก
กินเป็นช็อต
นมนี่แช่ไว้ใช่ไหมครับ
แช่ไว้1 นาทีผสมไปแล้ว
ไม่ใส่น้ำแข็ง
สมแช่ไว้เรียบร้อยแล้วก็บีบ
ข้างล่างเย็นข้างบนร้อน
อ๋อข้างล่างเย็นข้างบนร้อน เนี่ยเอาละ มายังมาแล้ว
Dirty ครับ
Dirty ครับ ค่อยๆละเมียดบรรจง ให้น้ำกาแฟค่อยๆซึมลงไปในนมนะครับ
อืม
ปราณีตจริงๆนะปราณีตจริงๆโหเป็นสายลงไปแล้ว
พี่ชอบกิน dirty แต่พี่ไม่ชอบกาแฟเย็น พี่เลยไม่เคยได้กิน เจ้มจน
Dirty นี่คือเหมือนลาเต้อะกินเป็นช็อต
อ่า
Dirty เนี่ยถ้าว่ามองก็คือเหมือนคล้ายๆเอสนะแต่ว่าใส่นม
อ๋อคล้ายเอสเปรสโซ่นะแต่ว่าใส่นมเพิ่มเข้าไป
แต่ว่าเครื่องล็อกได้ทำได้แบบนี้นี่ถือว่า
แต่ต้อง
หาดูยากนะเพราะส่วนมากจะใช้เครื่อง machine
เอาละครับมาแล้วครับหนึ่งช็อตเต็มๆ โอ้โห น่าและแล้วก็เรียบร้อยครับ
เวต้องรู้เวจะกินได้แล้วมันจะหวานได้ไหมคะ
Dirty
หวานครับ
หวานแล้วเหรอ
หวานอ๋อหวานอยู่แล้ว
ข้างบน ผมผสมให้แล้วครับ
ผสมเรียบร้อยแล้วผสมนมมาแล้ว
ถ่ายรูปไปด้วยสวย
ไอ้ยะสวยจริงนะไม่ค่อยเห็นนะ ไอ้ยะครับ
ได้ลูก
อืม
นี่คือทำแก้วแรกของเรา
เดี๋ยวที่ขายดีครับช่วงนี้ครับวิปครีมหมดเลย
เนี่ย
มันดัง
ดูครับ
นึกว่าทำแก้วแรกของร้าน สวยอาถ่ายอันนี้ให้ด้วย
ไปถ่ายกันริมทะเลไหมนี่
ต้องถ่ายอยู่บนนั้น
ไปดิ ไปจัดการ
เอาเลย
มีเมนูน้ำด้วย
นี่ครับนี่คือเจ้าของครับของเจ้าของกาแฟแก้วนี้ครับ ไอ้
500
แกก็กินเย็นไปดิ
คือนอกจาก จะชิมรสชาติแล้วยังได้อาหารทางสายตาด้วยนะครับว่ามันความสวยงามแล้วก็กรรมวิธีการ
อ๋อ งั้นเอาเย็นก็ได้
ชงนี่มัน
ดูยาก
ไม่คือว่าถ้า
ไม่เอาไม่เอา
เท่จริงครับอันนี้
แบบว่าเราไม่
Dirty
ไม่หวาน
เพราะว่า ไลฟ์เหรอไลฟ์สดเหรอเนี่ย
ใส่แต่นมเมจิ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นถ่ายคลิปไว้ครับ เดี๋ยวจะไปลงทำเป็น คลิปช่องใน YouTube
ยังไงนะ
มันยังหยดอยู่เลยเนี่ยของเวแต่เวจะกินได้หรอ
ได้
ครับ ลองชิมดูครับว่าเป็นไงพี่
อาลาเต้เย็นสอง เอาไป เราต้องถือให้
ได้ไหมครับพี่เอา นี่
ดูมือไม้สั่น
แล้วเมื่อกี้ชิมไอ้ส้มจี๊ดเป็นไงบ้างครับ
พี่
อร่อยหอมเอ้ยระวังนะโอ้ยค่อยๆย่องขนาดนี้
แล้ว ไม่
โอ้ยเอาอาจารย์
มาเล่นเป็นผู้ป่วยติดเตียง
นี่แล้ว สวยแล้วก็ต้องมากินกับบรรยากาศริมทะเลอย่างนี้ด้วยนะครับนี่ที่หาดทุ่งวัวแล่นนะครับ
กินได้เปล่า
ลองชิมดู
โอ้นี่
กินไปอึ๊กนึงก่อนถ้าไม่ได้เธอมาแลกกับฉัน
อันนี้ อ๋ออันนี้กาแฟส้มจี๊ดนะครับเมื่อกี้พี่
แล้วคนละ
เขาสอยไปแล้วเรียบร้อยเป็นไงบ้างครับพี่
อร่อยค่ะ
อร่อยหอม สดชื่นนะกินแล้วแบบ เอาละครับอันนี้ครับเดี๋ยวดูนี่ครับ ปรื๊บเข้าไป นี่
ไหวไหม
ไม่เหมือนคนละแบบอะไรนะ
ไม่ได้ ไม่เดี๋ยวคุณกินลาเต้ปุ๊บ ไม่เวเขาไม่กินกาแฟไม่หวาน
อ๋อมัน
มันจะหวานน้อย
เอาลองชิมดูก่อนครับหวานน้อยมาก
พี่กิน
ลองดูก่อน เป็นไงอร่อยนะ ผมว่าดูมันเข้มข้นมากเลยนะ
แต่นี่คือเขาเลือกกาแฟที่มันไม่เข้มมาก ไปเอาลาเต้นะ
หวานเลย
หวาน
แก้วหนึ่งหวานหวานค่ะ
ลาเต้ว่าหวานหวานแก้วหนึ่งครับ
ลาเต้สองแก้วค่ะ ค่ะ
หวานแก้วไม่หวานแก้ว โอ้โห
หวานก็หวานแหละแต่ไม่หวานมาก
เอ้ย
ตับ
โอ้โห หลับกินแล้วหลับ
อร่อย
โอ้โหดูสิครับไม่เหลือซากครับทำประมาณครึ่งชั่วโมง ซดไปไม่ถึง30 วิ
แก้ว
นี่เขาละเลียดเลย อันนี้อร่อยนะ ดูท่าทาง
ของพี่อาร์มน่าจะหอมอ่ะ
เคยกินอยู่เคยชิมอยู่ครับเคยชิมบางอย่างอยู่ลาเต้นี่เคยชิมอร่อยมากลาเต้อะ นี่ครับบรรยากาศครับ เรามาดูการชงลาเต้ดอกหนึ่งเมื่อกี้เครื่องบดพังไปนี่ก็ต้องไปซ่อมมา กลับมาแล้ว นี่ครับ อันนี้กากอะ
กากมันครับอันนั้นไม่ใช่กากครับแต่ว่าผมเรียกว่าชงเข้ม
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาใส่ใหม่เมื่อกี้ผม
อืม มาแล้วครับใช้ตัวนี้นะ
ใช้เป็นเครื่องล็อก
เครื่องร็อก เครื่องล็อกนี่ของประเทศอะไรนะ
ของอังกฤษครับ
อังกฤษ
เครื่องชงคล้ายๆเครื่องแมชชีนครับ
อืม นี่
ไม่หวานเลยเพราะใส่แต่นมอย่างเดียว
อันนี้ช่างใช่ไหมครับ ปริมาณมันต้องเป๊ะนะ อันนี้น้ำส้มจี๊ดเหรอสีนั้น อืม นี่ครับ อุปกรณ์ต่างๆครับ ทำคนเดียวเลยครับอันนี้ ปลูกมีสวนกาแฟไอ้ไร่กาแฟเองครับก็ปลูกเองแล้วก็ เก็บมา ตากมาคั่วเองนะอันนี้เป็นเปลือกกาแฟครับเดี๋ยวจะได้ชิมกันเป็นชาเปลือกกาแฟ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับสำหรับลาเต้ แววคอฟฟี่ครับ โอเคอันนี้จะเป็นไม่หวานเลยนะครับ
ไม่หวานเลย
ไม่หวานเลยก็เป็นกาแฟคั่วอ่อน ครับ ลาเต้
แต่มันจะไม่เป็นชั้นเหมือนกับตัวที่ใส่นมครับ มันจะคล้ายๆ dirty
คล้ายๆ dirty อยู่
เพราะว่าตัวที่มันจะมีนมกั้นอยู่ครับ
เออ ครับ มาแล้วครับ ลาเต้ไม่หวานครับ นี่ลาเต้ไม่หวาน
ไม่หวานเลยเนี่ยมันจะไม่มีความเข้มของ ของหลอดนะของมันจะไม่
ไม่มีน้ำตาล
ไม่มีนมไงไม่มีนมข้นหวาน
เลยมันเลยนมมันเลยไม่ข้นครับ
โอเค
ถ่ายไหมพี่เมย์ไม่ถ่าย
ไป เอาครับ อันนี้เป็นเมนูพิเศษอีกแล้วครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ ชาเปลือกกาแฟ
ชาเปลือกกาแฟเอ้ยกาแฟเปลือกชา
ครับ <laughs> ชาเปลือกกาแฟครับนี่ เปลือกนี่เพิ่งเทาะเมื่อเช้าเอง
ต้องรอเมื่อไหร่ต้องรอกี่นาทีอะ
รอไว้ประมาณ 3 นาทีถึง2
รอเดือดเหรอ
นาทีครึ่งครับ2 นาทีครึ่งถึง3 นาที
อุ้ย
มันจะพองพอดีครับ
เออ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 
เค้กตัวเนี้ยเมื่อเช้าผมก็ผัดเลย
อ๋อ นี่ได้ครบกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วพี่ปุ้มก็เพิ่มอีกแก้วหนึ่ง
ยังลาเต้
อ่ะโหยเอาไงกินให้ตาค้างกันไปเลยล่ะ <laughs> อืม บรรยากาศก็ดี
อยู่นี่ไม่ร้อนนั่งธรรมชาติ
อืม
ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยครับ
เออไม่ต้องเปิดพัดลมด้วย เอามาแล้วครับ
ลูกค้าน้อยๆนี่เร่งก็สนุกเลยลูกค้าเยอะแล้วเร่ง
ก็เร่งไม่ได้ครับเร่งไม่ได้ครับ แล้วก็จะบอกเลยว่าก็ค่อยๆใจเย็นๆไป
เมื่อก่อนผมมีเพื่อนมาช่วยนะมาช่วยชงพอผมไม่อยู่ลูกค้ายังต้องรอผมอยู่อีก แล้วผมบอกว่าเอาแล้วเราจ้างคนมาเพื่อ
อ๋อ มาช่วยอ่ะเออมาเออจะได้แบบขายได้มากขึ้น
พอผมไม่ไปปั๊บลูกค้า รอกิน
ก็ต้องรอกินฝีมือเราอีก ก็จุดขายมันอยู่ที่เราไงใช่ไหมเขาก็อยากมากินกับฝีมือแบบเจ้าของร้านอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดไม่ถูกใจจะได้ว่าได้จะได้ว่าเจ้าของร้านได้ <laughs> เดี๋ยวลองมาชิมกันนะครับนี่ ชาเปลือกกาแฟจริงๆก็คือเปลือกกาแฟต้มนี่แหละครับ ไม่ได้มีส่วนผสมของชาใดๆทั้งสิ้น <laughs> มันก็จางๆหน่อยก็อาจจะไม่เข้มมากเท่าพวกเมล็ดกาแฟนะครับ อันนี้พอกินได้ไหม วิวก็สวยเหมือนเดิมครับเนี่ยก็นั่งไปทะ ชิลมาก อะไรนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้เขาเช่าครับ นี่เขาเช่าบ้านหลังนี้ ครับเดี๋ยวไปดูไอ้นี่ ที่ตากกาแฟ พาขึ้นมาดูที่จุดตากกาแฟครับผม นี่นะใส่ห่อไว้ ครับ